เปิดโผ 5 ตัวเต็งโค้งสุดท้าย ลุ้นมงกุฎ มิสยูนิเวิร์ส 2022 รอบ prelim แอนนาเสือขึ้นโผทันทีทำเอาแฟนนางงามชาวไทยเชียร์สนุกสุดใจสำหรับการประกวด Miss Universe 2022 ครั้งที่ 71 ที่นิวออร์ลีนส์สหรัฐอเมริกา โดยจะมีขึ้นในวันที่ 15 มกราคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา ซึ่งแฟนนางงามได้ยลโฉมชุดประจำชาติและชุดราตรีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับท็อป 5 ที่ติดโผตัวเต็งขวัญใจแฟนนางงามทั้งไทยและต่างประเทศในปีนี้มีรายชื่อที่น่าสนใจได้แก่ กูราเซา เวเนซุเอลา ปัวโตริโก ไทย และสาธารณรัฐโดมินิกัน มิสยูนิเวิร์สเวเนซุเอลา ตัวแทนของเวเนซุเอลา อแมนดา ดูดาเมล เธอเป็นลูกสาวของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติเวเนซุเอลา ราฟาเอล ดูดาเมล กับนาอีนิวแมน ตอเรส นายหน้าขายบ้านด้วยอาชีพการงานของพ่อแม่ ทำให้ตอนเด็กๆ เธอได้มีโอกาสเดินทางไปอยู่ในหลายประเทศ อาทิ โคลอมเบีย ชิลี และแอฟริกาใต้ ทำให้เธอสามารถสื่อสารได้ถึง 3 ภาษา ได้แก่ สเปน อังกฤษ และอิตาลี มิสยูนิเวิร์ส โปโตริโก ตัวเต็งคนถัดมาคือ แอนลีแอนคาริโน บาเรโต สาวสวยวัย 27 ปี สูง 180 เซนติเมตร อดีตรองอันดับ 2 Miss USA 2021 จากฟลอริดา ฉายา นาโอมิ แคมเบล แห่งโปโตริโก ปัจจุบันเธอเป็นนักจิตวิทยาสังคมบำบัด ในขณะเดียวกัน เธอก็เป็นนักศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์การบินและอวกาศ จาก University of Central Florida สหรัฐอเมริกา Miss Universe Dominican Republic สาวละตินหน้าสวยวัย 25 ปี อันเรียนา มาติเนส ฟาเนีย สามารถพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษและสเปน เธอยังคว้าปริญญาเกียรตินิยมด้วยจิตวิทยาและลาตินอเมริกา ศึกษาจาก University of New York เธอคือตัวแทนประเทศเข้าร่วมประกวด Miss Universe 2021 แต่ผลปรากฏว่าติดสถานการณ์ก่อนการเดินทาง จึงต้องส่งรองอันดับหนึ่งไปแทน และปีนี้เธอก็กลับมาสู้สุดใจ Miss Universe Curaçao 2022 อีกหนึ่งม้ามืดของการประกวดในครั้งนี้กับกาเบรียโดสดาโดน สาวงามจากคูราเซาวัย 20 ปี เธอเป็น Certified Life Coach สามารถพูดได้ 4 ภาษา คืออังกฤษ สเปน ดัช และปาปีอาเมนดู เธอมีความชื่นชอบในมวยไทย การท่องเที่ยว การถ่ายแบบ และการช่วยเหลือผู้คน Miss Universe Thailand แอนนา เสืองามเอี่ยม สาวงามตัวแทนไทยแลนด์วัย 24 ปี ส่วนสูง 175 เซนติเมตร สาวหน้าสวยคมที่มาพร้อมความสามารถล้น อีกทั้งเส้นทางชีวิตของเธอก็ต่อสู้มาอย่างน่าสนใจไม่ใช่น้อย การันตีด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ทุนเรียนดี 4 ปี จากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์